โยสวัสดีครับอยู่กับรายการโชว์ที่วัดครับผม วันนี้เรามา cast เกม Counter Strike Global Offensive ต่อเลยครับผมมา มาในเล่นในด่านนี้ครับผม จัดปุยอาวุธเดิมๆประโยคเดิม ทุกครั้งก่อนเปิดคลิปครับผม
Once, no need to check it twice. All I know is tonight I'm gonna pound you. Take my woman and you're gonna pay the price.
มา
Like the ghost of Christmas present. You're the ghost of Christmas past.
ด่านท่อระบายน้ำ
You stole my woman and all I want.
มาเลือกฟัง มา เลือกทีมผู้ก่อการร้ายเว้ย เปลี่ยนปืน
We must move.
นี่เว้ย เทคนายบอมเอเว้ย
Help, I need help here. I'm pinned.
ไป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 
Three left.
ทางนี้ ให้เพื่อนถ่วงเวลาไว้ ห้าจุดเกิดตำรวจ เสร็จตัวดีครับ วางระเบิด ไป ล่อมา นี่อ่ะคือ headshot
That makes two left.
เหลือสองตัว มามามึงเดินมา มึงเดินมาดิ มึงเดินมาดิ reload อ่าเดินมา เดินมา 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 เป็นปั๊บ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 ควงมีดโชว์ครับผม เทพเลย วับ
What do you see?
ไปละ
All I want for Christmas is to kick your ass.
ฮึบมันไม่ได้มาทางนี้จริงว่ะ มา อืม มา
Let's go, let's go.
อีเก้าสิบ ไปไป
I'm throwing a grenade.
ระเบิดว่าไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหระเบิดเหมือนกัน เรียบร้อย โดนเก็บ เอามาวางเลยครับ โอ้ยอุ้ยเกือบแล้ว
Left.
ไม่อะไป อุ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ
Planted.
วาง ยิงทีเดียวก่อนลดไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยอืมมา
One idiot left.
เรียบร้อย ทำงานกันเป็นทีมครับผม
<laughs> They're not so much for the battle.
มา ปืนเดิม
We must win.
ไปไปไป
Grenade out!
วางนี้ไว้อ้อม โอเคไม่มี มา
Check in. Clear.
เคลียร์ ไอ้ว่าเคลียร์มันอืมแม่งมาเฝ้าไว้ที่นี่ นี่ไง กี่ตัววะมีกี่ตัววะ สอง reload
Don't shoot me.
ไอ้ นี่ไงไอ้ มาวาง
I planted the
reload เรียบร้อยโดนเก็บ ไปเว้ย มา เป็นไรเฟิล
Let's go.
ไปก่อน
Grenade!
ระเบิด
Decoy.
เฮ้ยมาแล้วอู headshot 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 reload
Only two men left.
สามช็อตครับผม มาคือ reload เก็บทีเดียวหมดครับผม ไม่ต้องพึ่งเพื่อนเลย เป็นไงล่ะมึงปืนขั้นเทพเว้ย
Let's go, my brother.
ไปก่อนไปไปไป อุ้ยว้าวว้าว ปืนลั่นปืนลั่น
Grenade!
ระเบิด เสียกระสุนฟรีไปหนึ่งนัดเลย ปืนลั่นปืนลั่น
Watch out, sniper!
ระวัง sniper sniper เราไงอ่ะหัวแตกไปซ้ายสัตว์ reload
Very good.
เยี่ยมมาก เออหัวแตก
Two men left. I need help.
เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อยฟูลทีม เว้ยเหลือตัวเดียววางแม่งเลย
One left.
อืม reload มามาทางนี้เปล่าถ้ามาทางนี้หัวแตกแน่ หัว headshot แน่มึง รอ
What is happening?
เจออะไรไหม
Clear.
เคลียร์ เวลาเหลือไม่มากแล้วต้องรีบเพน มันจะระเบิดละ
It is going to explode.
ควงมีดโชว์ครับผมปั๊บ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 นี่รอดด้วย เยี่ยม ไปละ มา
Come on, come on, let's go!
ไปไปไป ไปทางนี้เว้ย อ้อมจะปลอดภัยกว่า
I think I heard someone.
มา ใช้มีดได้เร็วขึ้น เฮ้ย อยู่ปะวะ โอเค เพื่อนถ่วงเวลาไว้อยู่
Three men left.
สามตัว headshot ดีครับ
Nice, nice.
เยี่ยม เยี่ยม
That makes two. I'm
มาวาง ไม่มีอะไร ไป
That was that point.
reload ว่าแล้วอาจจะเป็นไปได้จะมาทางนี้ได้เหมือนกัน ซ่อน เฮ้ยนั่นไงเออ เรียบร้อย reload ว่าแล้วอาจจะเป็นไปได้มาทางนั้น มา เปลี่ยนไหม
Forward!
ไม่เว้ย ขอปืนมันแม่นๆนี่แหละดีละ เอื้อ
I'm throwing a grenade!
บอมบีไปทางนี้สินะ โอ้โหดัก โอ้ปิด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 โอ้โหประตูแม่ง
I heard something.
โซโล่ประตูเลย ไอ้ reload ไอ้เหี้ย headshot reload เยี่ยม ไม่ต้องวางแล้วระเบิดจบแล้ว ตัดเสน มา เปลี่ยนเซอร์ดีเกิล
Is the time.
ปั๊บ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 นี่เซอร์ดีเกิล มาเลย เฮ้ย
Grenade out!
ไม่ ไอ้ reload
Very nice.
โอ้โห มาเกิดขึ้นแล้วล่ะสัตว์มามาดิมาดิ
Three
reload
One stupid man is left.
เหลือตัวเดียวแล้วไป bomb B เว้ย ทางออก ฮึบ เคลียร์ วาง
Activating the bomb.
ไป ซ่อน ตบกัน เยี่ยมจบครับผม ยังไงก็ได้ที่หนึ่งอยู่ดีอ่ะ
It's over.
เยี่ยมมากเรา มาเปลี่ยนฝั่งครับผม ต่อไป คนอึดตายยากเว้ยบอกแล้วกูเป็นพันอึด มาตำรวจแล้วผม หรือหน่วยสว่านนั่นเอง
Go, go, go!
ไปไปไป ว้าเจ็บ เฮ้ยมาทางไหนวะ บ้านไงเอ้ย เออ เอ็ดยอด
Use some help.
ออกมามีดปะล่ะเอ้า โดนเพื่อนสอยไปละ reload ล่ามันซะ
That makes two left.
มาตากูออกล่าบ้าง ล่าพวกมัน เออ เออ reload
Clean kill. I'm staying with the bomb.
ไหนว่า เฝ้าระเบิดไว้ เอ้ยมันเห็นกูเออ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  reload ยิงแม่งมาหมดแม็กนี่แหละ เยี่ยมดิ มา เออต่อไปนี่เลย เอฟ บี ไอ
Go, go, go!
ไปไปไป ไหนว่า
I'm at the entry point.
ฮึบ เปิดบอมบี ฮึบ มา วางระเบิดแล้ว ใช้มีดได้เร็วขึ้น
Area secure.
บีเคลียร์
Roger that.
รับทราบแล้ว
Roger that, boss.
รับทราบแล้วผู้ใหญ่ หรือบอสนั่นเอง
Need help.
มา มาดิครับ มา มาดิครับ กี่ตัวก็ว่ามา
Guys left.
คือ reload เออข้างหลัง
Two guys left.
ไปเลยคือ
Defusing.
เอ้ย
That makes one.
โอ้ไม่ทัน เฟล หนึ่งหนึ่งเสมอกัน ไม่ได้ว่าอะไร โอเค กูอ่อนให้ รอบนี้เสมอกันไม่ว่า มา
Los, los, los!
ไปไปไป ปับ ทดสอบความคมเว้ย
Grenade out.
ระเบิดแล้ว ปึ๊บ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 ควงมีดเล่นเลย เฮ้ยไม่ใช่เวลาควงแล้วตอนนี้ เวลาบูเว้ย อือ reload
Report in. Attacking.
เอาเลย
I'm pinned.
ช่วยด้วย reload วางระเบิดแล้ว ไอ้ไอ้ทำงาน full team เว้ยเออ reload
Two guys left.
เหลือสองตัว มา ปั๊บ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 
Yes.
เฮ้ยไปไป bomb B ว่ะ ไอ้เหี้ยว่าไม่ทันอีกแน่เลยว่ะ เฮ้ย
Nice shot.
เยี่ยมมากว่าแล้วไม่น่าทัน
I'm defusing the bomb.
ลาก่อน เฟล เพื่อยอมตายอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหศพกูแม่งนอน โอ้โหยังแม่งเล่นรับหลังกู เฟลรอบที่สอง
Let's go, let's go.
ไปไป อย่างงี้กูต้องไปดักบอมบีละ เดี๋ยว A เดี๋ยว B มา เอ้าไอ้สัตว์บอมบีไปทางนู้นดีกว่า อย่าไปเชื่อแม่ง อ่าฮะเสร็จตัวดีครับมาดิครับ ฮึบ อ่ามันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว reload มาบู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  ไม่ไง ไหนวะสัตว์
One guy left.
reload เหลือตัวเดียว วางระเบิดแล้วมา เฮ้ยบอมบีเว้ย ระวังนะ เฮ้ยหัวเออเออเลย
Defusing.
reload
Need support.
อ่าเอาคืนนะผมเสมอกัน ออกแล้ว ต้องไปดับบอมบีก่อน มา เปลี่ยนเป็น เอ็ม สี่ เอสี่
We got this.
ไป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  มาสองคนซะด้วยดิ เฮ้ย Headshot reload
Incendiary. I, I need help.
อยู่ไหนไม่อ่ะโอ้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 ทำไมปืนแรงวะ เฮียยิงว่าวอ่ะ เกือบตายห่าแล้วเฮีย เกือบโดนแม่งซอยละ ไม่ไง
That makes three.
เยี่ยมมากเออ
Watch.
Headshot reload อุ้ยเหลือแปด
They're down to two.
ระเบิดอยู่นี่ ชิบหายละ รอรอรอเขามาเอาเราเข้ามาเอาระเบิดมันใส่กูแน่ โอ้โหแต่ละคนเหลือกูคนเดียวแล้ว มา รออยู่เนี่ยแหละ รอนึกว่าจะมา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  สองเท้าได้ระเบิดไปแล้ว ไม่ไง เอาได้ตัวเดียวไหน นี่ไง reload อีกนัดเดียวโอ้โหปืนกระเด็นเลย เยี่ยม รอดตายเว้ย มา
Go, go, go!
ไปไปไป ปั๊บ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 อย่า วับโคมิโชมาเลย ไหนว่า
I need help.
ช่วยกูที
Smoke.
วัน
Checking this
โอ้ย headshot เออ เปิด มาโดนเลย reload อี
Way to go.
อี วางระเบิดแล้ว
Good one.
เยี่ยมมาก reload ไบ bomb A มา ใช้มีดได้เร็วขึ้น
Need backup. Roger that.
ไม่ใช่ bomb A ดิ bomb B พี่แปกลับ ทันปะวะ
Defusing the need help.
ไม่ทันวะ
Clear the area.
เหมือนกัน แม่งไม่ยอมวะเฮ้ย อย่างงี้กูต้องไปดัก bomb B แล้วอ่ะดิ
Los, los, los!
bomb B bomb หลักเลยลงไปดักก่อนเลย ถ้ามาก็
All right.
สอยไม่ให้ร่วงเลย มากูแยกเดี่ยวกับเพื่อนแล้ว ไฟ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 โอ้หลบได้เว้ยไม่เหมือนตอนไม่เหมือนคลิปที่แล้วเว้ย คลิปที่แล้วแม่งเล่นไฟ หลบได้เว้ยหลบได้หลบได้หลบได้ ไม่ไง ไอ้ เฮ้ย sniper reload
Three guys left.
โอ้ทางตัน มากูล่าบ้าง bomb B เว้ยไม่ค่อยน่าไว้ใจเว้ย แม่งไปแต่ bomb B
I think I heard something.
อ้าวเพื่อนดักไปแล้ว
Need backup now.
ไป bomb A
Roger.
เดี๋ยว B เดี๋ยว A อะไรของมันวะ ตามเพื่อนเว้ย ระเบิดเริ่มแล้ว โอ้โหเยี่ยม headshot headshot reload โอ้
Good kill.
โห มาเรี ยง reload เป็นหน้าที่เว้ยต้องตัดสายระเบิดทิ้ง
Defusing the bomb.
นั่นแหละ มา ปืนเดิมไปละ
Go, go, go!
ไปไปไป ฮึบ บอมบี เปิด น่านจะมาจริงด้วย นี่ reload
Three to go.
ไม่ยอมให้มาหรอก นี่ไง
Bomb has been dropped.
headshot reload ไอ้
Two guys left.
สองตัว มา ไอ้
Throwing a grenade. They've recovered the bomb.
เฮ้ย ไปเฝ้าระเบิดไว้ก่อน เดี๋ยวมันมาเก็บ นั่นไงมาเก็บจริงด้วยเออ reload
For Christmas is to kick your
เรียบร้อย เอาคืน ห้าแต้ม อืม ล็อกปะล่ะ
Los, los, los!
ไปไป ไป กูล็อก กูบอกแล้ว
Waiting here.
มา
Decoy.
โน่น reload
Could use some help.
ไอ้ reload ไป
Sniper, sniper!
ยังสุดหมด เออ reload
Three guys left.
reload อี เรียบร้อย โดนดัก
They are down to two.
เหลือสอง เฮ้ย เสียง นั่นไง ไม่น่าเสียงมาจากไหน
I'm defusing the bomb.
เสร็จดูดิ reload
Only one guy left.
เหลือตัวเดียวแล้ว เสร็จดีครับ
I want for Christmas is to kick your
ไม่มาสายไปแล้วล่ะมึง reload อืม ฮะ มา อย่างนี้มัน ต้อง
Go, go, go!
อัก ไปไปไป ฮึบ เย่ไม่เจ็บเว้ย โดดลงหัวเพื่อนเว้ย
Deploying flashbang.
โอ้ระเบิดแสง โอ้โห ว่าแล้ว
Need help.
มามีด
Bomb carrier spotted.
ไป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  โอ้โห มาตรงหน้า ตรงตรงหน้า ตรงหน้า ตรงหน้า ตรงหน้าครับผม ฟันเนี่ยครับ อืม
Affirmative.
ไม่ไอ้ reload
That makes three.
Only one guy left.
Reload เฮ้ยมันวาง bomb B เรียบร้อยเพื่อนเก็บไปแล้ว อ่าเหลือแต้มเดียว มาเลย เปลี่ยน มาไปไป
Move it, move it.
หัวมีดโชว์ไปปึ๊บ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 นี่ ปึ๊บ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 มา
I'm waiting here. Watch out, sniper!
ขวา ระวังด้วย sniper
This could use some help.
เออเลย reload อืมโดนกูเก็บไปแล้ว ฮึบ อ่ากูไปเคลียร์เอง เฮ้ย bomb B เว้ย
Three to go.
ไม่ใช่ด้วย เดาถูกด้วย reload อุ้ยเกือบตาย
That makes two left.
เหลือสอง reload
We have one lone bad guy.
เหลือตัวเดียวแล้วไอ้จบครับผมเป็นไง เทพครับผม อ่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยครับผมสำหรับรายการชวนวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้โหไอ้อย่างแม่งตายเกือบบ่อยมาก โอเคไปละ